ฉันใช้ชีวิตเงียบๆมานาน ไม่ใช่เพราะไม่อยากพูด แต่เพราะบางครั้งฉันรู้สึกว่าความเงียบก็สื่อสารได้มากพอแล้ว หลายคนบอกว่าคนเก็บตัวดูเหงา ดูแปลกแยก แต่ฉันคิดว่าบางครั้งเราแค่ชอบใช้เวลารับรู้โลกในจังหวะของตัวเอง พลังของการอยู่คนเดียว ในช่วงเวลาที่อยู่คนเดียว ฉันไม่รู้สึกว่างเปล่า กลับรู้สึกว่ามีพื้นที่ให้ตัวเองหายใจ เราได้ฟังเสียงในหัวชัดขึ้น เสียงที่มักจมหายไปตอนอยู่ท่ามกลางผู้คน เสียงที่ถามว่าวันนี้เราเหนื่อยไหม หรือสิ่งที่เราทำอยู่มันทำให้ใจเราสงบหรือเปล่า การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การหนีปัญหาจากโลก แต่คือการกลับมาพบกับตัวเองอีกครั้ง การใช้ชีวิตในโลกที่เสียงดัง โลกสมัยนี้เต็มไปด้วยเสียง เสียงโฆษณา เสียงข่าว เสียงการเปรียบเทียบ แต่คนเก็บตัว เราเลือกฟังเฉพาะเสียงที่จำเป็น เราชอบเงียบในเวลาที่คนอื่นพูด เพราะเรากำลังฟังจริงๆ ไม่ใช่รอจะพูดตอบ เรามักถูกเข้าใจผิดว่าเฉยชา แต่ความจริงเรากำลังสังเกตโลกอย่างตั้งใจต่างหาก ความสัมพันธ์แบบคนเงียบ คนเก็บตัวอาจไม่มีเพื่อนเยอะ แต่คนที่เราเปิดใจคือคนที่เราไว้ใจจริงๆ เราไม่ต้องการเสียงหัวเราะดังๆเสมอไป บางครั้งแค่ใครสักคนที่อยู่ข้างๆและไม่ต้องพูดอะไรเลย นั่นก็เพียงพอแล้ว เราไม่เกลียดสังคม แต่ไม่อยากอยู่ในสิ่งที่ต้องสวมหน้ากากบ่อยๆเกินไป การยอมรับความเงียบ ฉันเคยคิดว่าความเงียบคือช่องว่าง แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว มันคือพื้นที่ความเข้าใจ เราจะรู้สึกอิสระมากขึ้น เมื่อยอมรับว่าตัวเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่ต้องดัง ไม่ต้องเด่น แค่มีชีวิตที่เรารู้สึกว่าถูกต้องและอบอุ่นก็พอ เสียงของความสงบ ในโลกที่ทุกคนอยากพูด บางทีความเงียบอาจจะเป็นภาษาที่อ่อนโยนที่สุด และในความเงียบนี้เองเราได้ยินหัวใจของตัวเองชัดที่สุด ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดติดตาม เบาใจทุกวัน InMyMind ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ